เผยเคล็ดลับ8ประโยชน์ ดื่มน้ำมะพร้าวที่คุณรู้จะต้องร้องว้าว น้ำมะพร้าวนะคะเป็นผลไม้ที่ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานหอมอร่อยนะคะ เรารับประทานได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำเลยนะคะ และยังสามารถนะคะนำไปปรุงเป็นอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือว่าอาหารหวานนั่นเองนะคะ ในน้ำมะพร้าวนะคะ มันก็มีสารอาหารมากมาย แล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราทานน้ำมะพร้าวแล้ว เราจะได้ประโยชน์อะไรหนึ่งก็คือว่าช่วยดับกระหายคลายร้อนนั่นเองนะคะ ลดอาการร้อนในนะคะที่จะเกิดขึ้นในร่างกายเรา เพราะว่าน้ำมะพร้าวนะคะมีฤทธิ์เป็นเย็นเนาะเหมาะสำหรับคนที่เป็นหวัดแล้วก็ตัวร้อนนั่นเองนะคะสองก็คือว่าช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้เรานะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณนะคะ เราดูเปล่งปลั่ง สดชื่น ดูดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหนังเรามีความยืดหยุ่นนะคะสามก็คือว่าช่วยในเรื่องการย่อยอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่อง ลดของกรดไหลย้อนด้วยนั่นเองนะคะสี่ก็คือว่าช่วยขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะของเราได้ด้วยนะคะ ในการดื่มน้ำมะพร้าวนั่นเองนะคะห้าก็คือว่าช่วยแล้วก็ป้องกันนะคะ โรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคความจำเสื่อมนั่นเองนะคะ6ก็คือว่าช่วยแก้อาการคลื่นไส้ด้วยนะคะ ด้วยวิธีการดื่มก็คือว่าบีบน้ำมะนาว1ซีกนะคะ ลงไปน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เราก็ดื่มได้เลยนะคะ มันก็จะแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนเราได้ดีเลยนะคะ7ก็คือว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ ที่จะทำมาสู่โรคร้ายต่างๆ ก็เช่นโรคมะเร็งหรือว่าโรคหลอดเลือดแดงนั่นเองนะคะ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนะคะ มันก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ แล้วก็จะมีวิตามิน B1 วิตามิน B2 แล้วก็วิตามิน C อยู่ในน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้เรานะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ8นะคะผู้หญิงเรานะคะหลัง ที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ มันก็ถ้าเราดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปนะคะ มันก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายเรานะคะ ให้กลับมามีชีวิตชีวาสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งกระชุ่มกระชวยมีน้ำมีนวลขึ้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเคล็ดลับ8ประโยชน์นะคะจากการดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ที่คุณรู้จะต้องร้องว้าว